สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็ ห่างหายไปจาก map นี้สักพักหนึ่งแต่ว่าผมก็ยังเล่นนะครับ โอเค ผมขอมาพูดเกี่ยวกับอัปเดตอะไรก่อนเนาะ อัปเดตก็ผมเอาคร่าวๆเลยแล้วกัน ก็จะมีอันใหม่เข้ามาก็คือการ craft นะครับ craft ของมีทั้งหมด สี่ อย่างเนาะ ราคาตามนี้ทุกคนมาดูกันได้เลย แล้วก็พวก material ของต่างๆ ก็ หาได้ตาม map เลยเนาะ เช่น เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เอ่อ หนังสือ book ใช่ไหม ปากกา key แล้วก็ เนี่ยครับ หนังสือ key pen แล้วก็ backpack อันเนี้ยจะหาได้ตาม map แรกเลยก็คือ map school เนาะ ต่อมา น็อต แล้วก็ขวดน้ำ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นล้อรถมั้งครับ แล้วก็เศษแก้วนะครับ หาได้ map ท่อน้ำเลยครับ แล้วก็ ผมอยากถามทุกคนหน่อยว่าใครเคยอัดคลิปใน โอ บี เอส ไหม ผมอยากรู้ว่ามันมีวิธีทำให้เสียงรบกวนมันหายได้ไหมอะ ผมนอกเรื่องนิดนึงนะ เพราะว่าผมก็เสียงคีย์บอร์ดเสียงเมาส์ผมก็เข้าทั้งที่แบบ ตอนฟังไอ้ตรงคลื่นอะ คือมันก็ไม่ถามว่ามันขึ้นไหม มันก็ไม่ขึ้น ผมเลยงงว่าแบบเสียงมันมาจากไหนเนาะ ถ้าทุกคนรู้ก็ฝากคอมเมนต์หน่อยแล้วกัน หรือว่ามีคลิปแนะนำ <laughs> บอกผมหน่อย โอเค ผมต้องไปดูแล้ว แม่งก็ไม่ขึ้นอะไรเลย โอเคครับ งั้นเรามาดูอัปเดตถัดมา อัปเดตก็จะมีเรื่อง shop เนาะ shop เนี่ยก็จะมีตรงนี้เห็น เหมือนว่ามันจะรีของทุกคนแล้วแตกต่างกัน แล้วก็เพชร ถ้าใช้เป็น Robux เนี่ย มันก็จะ เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าโอกาสออกมันจะเยอะขึ้นเนาะ แล้วก็ เหมือนเดิม สุ่มเหมือนเดิมเนาะ เนี่ยครับ โอกาสเพิ่มขึ้น แล้วก็จะ weapon เนี่ย ถ้าตอนแรก ถ้าทุกคนเล่นตอนแบบ มันเพิ่งอัปเดตเลยนะครับ ผมเล่นตอนเพิ่งอัปเดตเลย เนี่ยครับ ทุกคนจะเห็นว่าผมมี เนี่ยครับ scissor กรรไกร เอฟเฟกต์ คือเหมือนว่ามันยังมีอยู่ในให้สุ่มตรงเนี้ย แต่ตอนเนี้ยมันเหมือนเอาออกไปแล้วครับ แล้วก็ emote pack เนาะ ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบสาม ท่าได้ที่ผมลองนับเนาะ แล้วก็ผมมียังไม่ครบเลย มีอยู่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ขาดอีกท่าหนึ่งท่าอะไรก็ไม่รู้ ถามว่าได้ใช้ไหมก็ไม่ อัปเดตมีประมาณนี้แหละครับ สรุปอัปเดตน่าจะประมาณนี้เนาะ ไม่น่ามีอะไรมากกว่านี้แล้ว ผมจะพาไปดูอะไรต่อ ถัดมาแล้วกัน ผมจะแนะนำวิธีการฟาร์มของผมก่อน แต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปดูในการฟาร์มใน map ทั่วๆไปก่อนว่าของออกประมาณไหนเนาะ นี่เลย เออ แล้วก็จะอัปเดตเพิ่มเติมก็คือพวกอาวุธของผมที่ใช้ตอนเนี้ย dagger ก็เป็นเฉด ศูนย์จุดห้า แล้ว สุ่มไปเยอะอยู่ครับ สุ่มไปแบบเยอะมาก คิดว่าแบบ สองสามร้อยได้ สองร้อย อย่างต่ำคิดว่า สองร้อย ถึงอยู่ครับ เพราะว่าผมสุ่มไปหลายรอบมากเลยอะ เมื่อไหร่จะไป โอเคครับ อืม แล้วก็สำหรับดาบคู่เนาะผมว่ามันความ มันฟันไวขึ้นโอเคแล้วก็ trait ตรงเนี้ยผมงงว่าทำไมเคียว damage มันเยอะกว่าก็จริงนะถ้าเราเราลองเอา base พื้นฐานเนี่ย มันเยอะกว่าแต่ทำไมพอมี buff ศูนย์จุดห้า damage มันเท่ากันเลยเจ็ดเหมือนกันผมคิดว่ามันเคียวมันน่าจะแรงกว่าสักหนึ่งอะไรแบบนี้หรือเปล่าหรือว่า มันมีการปรับ scale damage ของเคียวลง หรือยังไงอันนี้ผมไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยวอันเนี้ยผมจะ พาทุกคนมาดูก่อนเนอะว่าถ้าผมเล่นโดยวิธีทั่วไปการโซโล่มันจะได้ของประมาณไหนแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีของผม แต่ว่าทุกคนก็ทนดูคลิปนี้ไปก่อนนะกันแล้วว่าผมพูดไปเรื่อย วิธีการฟาร์มของผมก็แบบ น่าจะเหมือนทุกคนเนอะก็คือเปิดห้องทั้งหมดเลยก็ได้ แต่ว่าเราถ้าเล่นในด่านท่อเราจะเน้นเคลียร์ ไอตัวเชฟก่อนเพราะว่ามันไม่เดินตาม เชฟเนี่ยในด่านเนี้ยถ้าให้เราคิดได้เลยก็คือมันจะมีประมาณสองตัว แล้วก็ตัวระเบิดเราก็เดินชนไปได้เลยที่เหลือก็เดินล่อได้ แต่แต่อย่าไวเกินเนาะเหมือนมันมีบั๊กเยอะ บั๊กในการเดินมอนแล้วมอนมันชอบเดินแบบเหมือน เหมือนในตรงพื้นเขียวๆครับไอ้ตรงท่อ ผมจะบอกยังไงตรงเนี้ยครับเขียวๆตรงเนี้ย เหมือนมอนมันคิดว่ามันเป็นแอ่งน้ำแล้วมันชอบเดินหลบเนาะ เนี่ยครับผมไม่แน่ใจว่าทุกคนจะได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ผ่านบ้านไหมเนี่ย ผมอยากรู้ว่ามันตัดเสียงไม่ได้หรอ ผมพยายามหาหลายวิธีแล้วแหละ ก็ยัง แก้ไม่ได้เนาะโอเคเราก็เล่นไปเรื่อยๆเนาะ นะครับทุกคนจะเห็นว่ามันเอ้ามันเดินลงนี่หว่า บางรอบมันก็ชอบเดินเดินแบบอ้อมเนี่ยเนี่ยมันเดินอ้อมเนี่ยซอมบี้แล้วมันชอบบั๊กแบบเนี้ยบั๊กติดคือเราต้องไปเดินใกล้ๆมัน เหมือนมันปรับมาใหม่ให้แบบซอมบี้มันมองเห็นเราได้ น้อยลงเนี่ยแล้วเนี่ยแบบเนี้ยคือเราต้องเดินเข้าใกล้ด้วย ผมไม่รู้ว่ามัน มันเป็นเพราะอะไรเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบเลย แล้วการที่ผมจะลากไปให้ครบทุกห้องมันก็ ช้าลงด้วย โอเคครับก็ อัปเดตนี้อีกอย่างหนึ่งคือมีดมั้ง dagger เนาะ ที่ผมเคยบอกไป skill X พอกดแล้วมันฟันเห็นไหมครับหลอดมันก็ไม่ขึ้นอะไรเลย อันนี้ผมอยากให้เขาแก้จริงๆนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่า dev จะมามองคลิปผมหรือเห็นคลิปผมหรือเปล่า แล้วถ้าเจอแวมไพร์ผมก็ฆ่าไปเลย แต่เรื่อง dagger ผมว่ามันฟันไวขึ้น เพราะว่า ศูนย์จุดห้า หรอ ผมไม่แน่ใจเพราะว่า buff ศูนย์จุดห้า หรือเปล่า แต่ ก่อนก่อนที่ผมจะได้ ศูนย์จุดห้า ผมว่ามันก็ฟันไวขึ้นนะครับมอนมอนมันดูแบบ เหมือนว่ามันจะเข้ามาใกล้เราน้อยลงเนี่ยครับมันชอบบั๊กแบบเนี้ย คือมันบั๊กหรืออะไรอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกบั๊กได้ไหมอ่ะ แต่มอนมันเหมือนมัน ขี้เกียจเดินตามเราหรอ เดินไปห้องนิดนึงแล้วมันก็ขี้เกียจเดินตามแล้วอ่ะ ผมรำคาญเนาะ บางรอบก็ล่อมาเป็นแถบๆแล้วมันก็หยุดเดินตามผมก็ไม่ค่อยเข้าใจมันมัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ ผมพูดไปเรื่อยแล้วกัน เพราะว่าผมกลัวคลิปมันสั้น ถ้าเราเลือดเต็มอะครับ แล้วถ้าเราตีมอน มอนมันจะไม่ drop ไปนี่นะครับ มอนจะไม่ drop เลือดให้เรา แล้วทุกคนเห็นใช่ไหมครับ เชฟมัน drop ก็คือพวกมอนพิเศษครับ โอกาสออกมันคือ เออ สองจุดห้า โอกาสออกของพวกนี้เนาะ ก็คือ สองจุดห้า แล้วเหมือนว่าถ้าเราไปเล่นกับเพื่อน ถ้าเราเล่นกับเพื่อนนะครับ เมมนิดนึง เดี๋ยวผมตาย แล้วถ้าเราไปเล่นกับเพื่อนนะครับ เหมือนว่าของ drop เนี่ย มันจะ drop หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ สองชิ้น ถ้าเราเล่นกับเพื่อนเนาะ ถ้าเราไม่กดโซโล่ ก็ดีครับ แต่ว่าการเล่นกับเพื่อนมันก็แย่งของอยู่ดีอะ พวก trade reroll พวก lucky spin spin อะไรพวกนี้มัน มันโดนแย่งอยู่แล้วอะ ผมเล่นแล้วมันก็โดนแย่ง แนะนำเล่นคนเดียวดีกว่านะครับ quest ประมาณนี้เนาะ วิธีการเล่นมันก็ทั่วไป เล่นตามห้องไปเรื่อย เจอตัวระเบิดก็เดินผ่าน เจอตัวเนี้ย ผมส่วนใหญ่ผมจะยัดให้มันตายเนาะ เพราะว่ามันน่ารำคาญ แล้วถ้าเป็นถึงด่านสอง สองขีดสามเนี่ย จริงๆเราสามารถเดินไปได้เลย เราเดินไปเปิดเครื่องก่อนได้เลยครับ เราอย่าเพิ่งไปสนใจอย่างอื่นเนาะ เราเน้นทำเวลา แล้วผมก็ส่วนใหญ่จะมายืนอยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่ามอนอ่ะ ถ้ามันโดดขึ้นมาแล้วมันเดินชนเรา มันก็จะตกนะผมอ่ะ ผมจะตกเองเนี่ยแหละ นะครับ แล้วมันก็ดีนะครับ ที่เขาแก้เรื่องบั๊กในการแบบ เอ เอฟ เค ไม่ได้เนาะ ก็คือเขาจะวาร์ปมาห้องนี้เลย ก็ดีครับ เหมือนแบบถ้าคุณไม่เล่น คุณก็ตายแน่ๆ จุดบั๊กมันก็น่าจะไม่มีแล้ว เพราะผมก็หาจุดบั๊กไม่เจอ ผมไม่เห็นใครทำด้วยเนาะจุดบั๊กเนี่ย คนลงจุดบั๊กก็แทบจะไม่มีแล้ว ก็เนี่ยครับ ฟันไปเรื่อย งั้นเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนมันจบเลยแล้วกันเนาะ ครับ งั้นเรามาดูบอสกันดีกว่า ผมจะฆ่าให้ดูเนาะ แล้วทุกคนลองดูของ drop นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนผมใช้วิธีของผมในการฟาร์มเนาะ แล้วลองมาเปรียบเทียบกัน นะครับ ของ drop ประมาณ สองชิ้น สามชิ้นเหรอ งั้นเดี๋ยวลองดูตอนจบเกมอีกทีเนาะ ว่ามันจะได้ lucky spin หรือว่า spin ธรรมดา trade ประมาณเท่าไหร่ แต่ว่าจากที่มองมันค่อนข้างน้อยเนาะ แบบ สองสามชิ้นได้ นิดเดียวเอง แล้วนี่ลงโซโล่ เหมือนว่าโอกาสที่เราจะไม่ได้ของเนี่ย จะเยอะด้วยมั้ง ของ ของที่เอาไว้คราฟของครับ ถ้าลงสองคนขึ้นไปมันจะได้แน่ๆเนาะสองชิ้น แต่ว่าอันนี้ผมลงคนเดียว ผมรู้สึกว่ามันควรปรับ หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเนาะว่าตรงหรือเปล่า ฟังจากคนอื่นมาก็ประมาณเนี้ย ก็ลองดู อันนี้ด้วย ส่วนใหญ่ผมแทบจะไม่ได้ลงคนเดียวละ เพราะผมใช้วิธีอีกวิธีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีของผมในการฟาร์ม โอเค เรามาดูสรุปของที่เราได้ เนี่ยครับ ของประมาณนี้ อันนี้ค่อนข้างโชคดีนะครับ ได้แบบหนึ่ง สอง สาม สามชิ้น อันนี้คือโชคดีแล้วครับ อันนี้ก็โชคดีจริงๆ งั้นเดี๋ยวเราลองตัดไปวิธีของผมเลย แล้วก็เนี่ยครับ luck spin ได้แค่หนึ่ง แล้วก็ trade สอง ไป ไปดูวิธีผมกัน โอเคครับ ก็ตัดมาวิธีของผมเลยนะครับ นี่เลยครับ ทุกคนก็แค่ เล่นกับเพื่อนนะครับ นี่เลยครับ เพื่อนของผมเอง มีทั้ง Mew วี สาม วี สี่ วี ห้า แล้วก็ วี หก วี เจ็ด นี่แหละครับ วิธีการฟาร์ม ให้ได้ประสิทธิภาพที่สุดของผมเลย งั้นเดี๋ยวเราลอง งั้นเดี๋ยวผมตัดไปในช่วงแบบ ตีบอสเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูของที่มัน drop เปรียบเทียบกันดีกว่าเนาะ งั้นผมขอ พูดเกี่ยวกับการผ่านห้องของผมก่อนแล้วกันเนาะ ส่วนใหญ่ผมจะเคลียร์ไอ้หนูกับไอ้เชฟเนี่ยก่อนเลย แล้วก็สำหรับไอ้พวกตัวระเบิดก็เดินชนได้เลยนะครับ นะครับ แล้วเราก็ค่อยล่อเหมือนเดิมนะครับ ก็ เดินช้าๆนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวพิษมันค่อนข้างลีลาพ่นพิษอีก นะครับ ตัวระเบิดเราก็ไปจุดแล้วเราก็ โยกหลบ แล้วก็ซอมบี้นะครับ บางรอบเราอาจจะต้องเดินไปใกล้ๆหน่อยนะครับ เพื่อเหมือนแบบ trigger มันอะไรแบบเนี้ย ให้มันแบบเดินตาม ไอ้พวกตัวพิษกับซอมบี้เนี่ย ถ้าเราอยู่ห่างกันเกินไปนะครับ สำหรับการเล่นหลายๆคนเนี่ย มันก็จะไปตามหาเพื่อนที่อยู่ใกล้ เช่นถ้า ถ้าผมเอามาเนี่ยครับ อ่า แบบนี้นะครับ ถ้าทุกคนลองดูเลือด ถ้าเลือดลดแบบเนี้ย แปลว่ามันมีตัวไปอยู่ เราก็ต้องไปเคลียร์ครับ ระวังพวกนี้ เพราะว่ามันจะเสีย เสียเวลาเราด้วยเนาะ ไอ้หนูเนี่ยก็จัดการง่ายๆครับ ก็ฟันอากาศไปก็ได้ครับ นะครับ เหมือนเดิม ถ้าเจอถึงห้องสองขีดสามครับ ผมแนะนำว่าเราไปเลยก็ได้ เรารีบไปให้เร็วที่สุดนะครับ มันก็จะเริ่มแหลกนะครับ เพราะ อืม จริงๆ ผมไม่รู้ว่าอยู่ๆมันจะแหลก หรือว่ามันจะไม่แหลกตอนไหนเนาะ เพราะว่าผมก็เปิดหลายจอด้วย นะครับ ผมต้องเปิดอีกห้า Account เนาะ แต่แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆจะทำก็ลองปรับให้มันต่ำลงกว่านี้ครับ ไอ้พวกสเปคของแอปที่เราเอามาใช้เนาะ ของผมก็พยายามปรับลงแล้วเนาะ แต่ว่าตอนแรกถ้าทุกคนเห็นมันก็จะลื่น ผมก็ไม่เข้าใจว่าอยู่ๆมันจะแหลกก็แหลกนะครับ น่าจะเคลียร์ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วถ้าถึงบอสแล้วเดี๋ยวผมจะตัดกลับมาให้ดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันน่าจะแหลก มันน่าจะดูแล้วหงุดหงิดอยู่พอสมควรครับ งั้นตัดไปตอนนั้นเลยแล้วกันครับโอเคครับ ก็ก่อนถึงบอสผมขอพูดเพิ่มเติมหน่อยแล้วกันครับ สำหรับเอ่อ friend boost เนี่ยครับ อันนี้ก็คือถ้าเราจอยเพื่อนหนึ่งคนก็จะเพิ่มมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุดหกคนใช่ไหม ก็จะหกคนก็ถ้านับตัวเราก็จะเป็นห้าคนครับ มันก็จะเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แต่ว่าที่ผมเข้าใจไอ้ boost เนี่ย คือ boost ทองแน่ๆ แต่เรื่องโอกาส drop มันเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามัน boost ด้วยหรือเปล่า แต่ว่าจากที่เล่นมาโอกาส drop มันก็เพิ่มขึ้นนะครับ จากการเคลียร์มอนอะไรพวกเนี้ย ทุกคนก็ลองดูเปรียบเทียบเอาแล้วกันนะครับ ระหว่างเกมแรกกับเกมสองเนาะ ก็เดี๋ยวรอตีบอสปั๊บ ทุกคนก็น่าจะเห็นชัดเลย ว่ามัน drop เยอะขึ้นหรือน้อยลงเนาะเหมือนเดิมครับ ก็ผมแนะนำนะสำหรับ Dagger เนี่ย แนะนำอย่าใช้ skill X ให้มัน last shot นะครับ เพราะว่าถ้างั้นโอกาส drop มันจะน้อยมั้ง เออ จากความรู้สึกเนาะ เนี่ย ทุกคนลองดูว่ามัน drop เยอะไหม เออ ไอ้น็อตเนี่ย เห็นแบบชัดๆเลยว่าสองอัน แล้วก็ Lucky Spin ก็ drop เยอะอยู่พอสมควรครับ ก็เดี๋ยวเราลองดูตอนจบเกมอีกทีนะครับ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ เงิน เงินตกอ่ะ ทุกคนอาจจะงงว่าผมมีสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า ผมมีครับ แต่ว่าผมปิดเอาไว้เพราะว่ามันบังตอน ตอนเราฟัน การมองเห็นมันก็ต่ำลงด้วย แล้วก็สำหรับ buff ที่ผมแนะนำของไอ้มีด ไอ้ dagger เนี่ย ผมแนะนำเป็นที่มันบวก เออ สิบห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill damage แล้วกันเนาะ ตอนแรกผมก็ไม่ได้เอามาแบบฟันมอนเนาะ เพราะว่ามัน damage แค่ห้าเอง แนะนำถ้าเรา ถ้าเราไม่มี ศูนย์จุดห้า ก็ให้หาแค่โฟกัสมั้ง โฟกัสสาม เนี่ยครับ ประมาณนี้เลย ของ drop เพิ่มขึ้นแน่นอน trade trade reroll เนี่ย เพิ่มขึ้นมาเป็นหก แล้วก็ Lucky Spin มีห้า ของ drop ประมาณนี้ครับ สอง สาม สูงสุดที่เคยได้ก็หกนะครับ โอเคครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub กันด้วยครับ ขอบคุณครับ